นี้ข้อนี้เป็นข้อที่ ง่ายมากง่ายมากและ ง่ายมากๆอ่ะมากๆมากๆหลายตัวเลยง่ายมากๆและมีในสนามสอบ gifted จริงๆจะวัดกันที่ใครพลาดมากกว่ากันบางคนเวลาทำข้อสอบก็อาจจะแบบตื่นเต้นแล้วพลาดจุดง่ายๆโอเคข้อ3ไม่มีปัญหาทวนกันอีกทีอย่างรวดเร็วพืชดอกอาศัยข้อ B แล้วกันหนูจะได้ไม่ต้องจดซ้ำมี4ส่วนอีกทีฝากถึงน้องป .4 ป .5 ด้วยค่ะมี4ส่วนเนาะดอกครบส่วนมี4ส่วนก็คือส่วนที่1กลีบเลี้ยงขอเขียนตรงนี้เลย ส่วนที่2คือกลีบดอก ส่วนที่3คือสมบูรณ์เพศโทษทีเพศผู้ส่วนที่4คือเกสรเพศเมีย โอเคไหมนี่คือดอกครบส่วนค่ะถ้ามี1 2 3และ4เขาเรียกว่าครบส่วนขอเขียนเลขตรงนี้นะ1 2 3และ4ทั้ง4ส่วนนี้เราจะเรียกมันว่าดอกสมบูรณ์หรือดอกครบส่วนคือครบทั้ง4ส่วน แต่ถ้าสมบูรณ์เพศ สมบูรณ์เพศก็คือมีเพศผู้และเพศเมียคือมีส่วนที่3กับส่วนที่4อันนี้คือสมบูรณ์ เพศ ไม่มีปัญหาข้อนี้ประเด็นอยู่แค่ตรงนี้ที่เหลือใครอ่านภาษาไทยแม่นกว่ากันเก็บคะแนนสบายสบายเลย <laughs> แม่นกว่ากันก็สบายเลยโอเคไปดูกันข้อ1ดอกไม่ครบส่วนดอกไม่ครบส่วนคือไม่ครบส่วนคือไม่มีไอ้4ตัวเนี้ยอันใดอันหนึ่งก็ได้ฐานะไม่ครบส่วนคือ ไม่มีกลีบเลี้ยงก็ได้ไม่มีกลีบดอกก็ได้เพราะฉะนั้นไม่ได้ระบุว่าต้องเป็นเกสรหรือเปล่าเพราะฉะนั้น A ก็ผิดเวลาเจอข้อสอบถ้ามันยากกว่านี้หรือมันต้องวิเคราะห์ซับซ้อนกว่านี้ควรแนะนำให้ ข้อที่หนูมั่นใจว่าผิด ให้กาช้อยทิ้งไปด้วยค่ะแบบนี้เพื่อที่ลดข้อมูลเวลาหนูต้องอ่านวิเคราะห์เยอะๆถ้าเป็นแบบนี้มันบอกอะไรเอ่ยมันบอกว่าข้อ C เนี่ยถูกแน่นอน โอเคไหมข้อ C ถูกแน่นอนอันนี้เป็นเทคนิคการทำข้อสอบถ้าหนูมั่นใจว่าข้อ A ผิดแน่ๆ มันจะได้ทันทีว่าข้อ C ถูกแน่นอนคราวนี้หนูก็ไปอ่านแค่ B กับ D อันนี้เป็นวิธีการฝึก ข้อ B เขาบอกว่า ดอกที่มี4ส่วนนี้เป็นดอกสมบูรณ์เพศแน่นอนว่าสมบูรณ์เพศคือ3กับ4มันมีทั้งคู่ก็ย่อมจะ ถูกต้องเยี่ยมมากๆ